สกายวอล์กนะคะ เชียงคานค่ะ หมดเลย
สกายวอล์คเชียงคานนะคะ
ค่ะ <laughs> สกายวอล์คเชียงคานค่ะ เรากำลังจะไปถึงเชียงคานนะคะ ไปดูกัน
สกายวอล์คเชียงคาน หรือสกายวอล์คภูคกงิ้ว จุดชมวิวแม่น้ำสองสี แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเชียงคาน ตั้งอยู่ที่ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย
ค่ะนักท่องเที่ยวที่ออกมาจากสกายวอล์กแล้วนะคะถุงรองเท้านี้ท่านเอากลับบ้านได้นะคะ เอาไปเป็นสัญลักษณ์นะคะเอาไปเป็นที่ระลึกนะคะ ว่ามาเดินสกายวอล์คเชียงคานแล้วห่อกลับบ้านได้เลยค่ะ นะคะ ถึงวันที่สองมีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะ ท่านงามนี้นะคะ บุญพเวทนะคะ หรือว่าบุญมหาชาติค่ะ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะ ท่านสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ ร่วมทำบุญไปด้วยกันค่ะ
อันนี้มาสกายวอล์กนะคะ อากาศดีค่ะ
สกายวอล์คแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาภูคกงิ้ว ซึ่งภายในบริเวณยังเป็นที่ประดิษฐานพระใหญ่ภูคกงิ้ว หรือพระพุทธรูปนวมินทรมงคลลีลาทวินทาภิรักษ์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางลีลาประทานพร แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเชียงคาน ตั้งอยู่ที่ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ซึ่งเป็นแผ่นดินแรกของภาคอีสานที่มีแม่น้ำโขงและมีความสูงจากระดับแม่น้ำโขง แปดสิบ เมตร หรือเทียบเท่ากับตึก สามสิบ ชั้น ทางเดินทำด้วยกระจกใส ยาว หนึ่งร้อย เมตร กว้าง สอง เมตร โดยเป็นสกายวอล์กนั้นสามารถมองเห็นแม่น้ำเฮืองที่ไหลผ่านมาบรรจบกับแม่น้ำโขง เป็นแนวพรมแดนธรรมชาติกั้นระหว่างสปป.ลาวกับประเทศไทย เกิดเป็นแม่น้ำสองสีที่สวยงาม สกายวอล์คเชียงคานตั้งอยู่บนเนินเขาภูคกงิ้ว ภายในอำเภอเชียงคานใกล้บริเวณที่ประดิษฐานของพระใหญ่ภูคกงิ้ว ซึ่งสร้างขึ้นโดยกองทัพภาคที่สองร่วมกับประชาชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวาระโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบหกรอบและในมหามงคลแห่งราชพิธีราชาภิเษกครบห้าสิบปี นอกจากนี้ด้านหลังสกายวอล์กยังเป็นที่ประดิษฐานพระใหญ่ภูคกงิ้ว ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางลีลาประทานพร ขนาดใหญ่สูงกว่า สิบเก้า เมตร หล่อด้วยไฟเบอร์ผสมเรซิน ฐานของพระพุทธรูปจะเต็มไปด้วยดอกไม้ธูปเทียน และบายสีดอกไม้ที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวนำมาสักการะ เพื่อเป็นสิริมงคล หากมาในยามเย็นจะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมาก ส่วนยามเช้าในฤดูหนาวก็เหมาะแก่การชมทะเลหมอกที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณนั้นอีกด้วย สกายวอล์คเชียงคานเป็นจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาที่สามารถสัมผัสกับทะเลหมอกได้อย่างใกล้ชิดได้ในช่วงฤดูหนาวและยังเป็นจุดชมวิวแม่น้ำสองสีในตำแหน่งที่แม่น้ำโขงตัดกับแม่น้ำเฮืองได้อย่างชัดเจน โดยหลังจากสร้างพระใหญ่แล้วทางจังหวัดเลยก็ได้รับงบประมาณจากจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในโครงการสนับสนุนการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวจึงมีการจัดการสร้างสกายวอล์คเชียงคานขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดเลย โดยเริ่มก่อสร้างในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด และเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา นักท่องเที่ยวที่สนใจเข้าชมสกายวอล์คเชียงคานกระจกใส ได้ในเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น มีค่าเข้าชมคนละ สี่สิบบาท ค่ารถส่งไปกลับคนละ ยี่สิบ เปิดทุกวัน ที่ตั้งอยู่บ้านท่าดีหมี ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย
กลับแล้วนะคะ ออกจากเชียงคานแล้วค่ะสกายวอล์คเชียงคานนะคะ เราจะกลับไปที่รถทัวร์กันค่ะ บ๊ายบายแล้วนะคะสกายวอล์คเชียงคานจังหวัดเลย
พายุมีไว้ฝ่า ปัญหามีไว้แก้ มันก็แค่ช่วงเวลาแย่ๆ ที่ผ่านเข้ามา อดทนฝ่าฟันอีกเดี๋ยว มันก็จะผ่านไป คนเรามักไม่ค่อยคิดถึงสิ่งที่ตนมีอยู่ แต่คนเรามักจะคิดถึงสิ่งที่ตนไม่มี ใครใจต่ำ กระทำชั่วก็ตัวเขา ทำใจเราให้สูงไว้ ไม่หวั่นไหว เขานินทา อิจฉาบ้าง ช่างปะไร มีเพื่อนบางคนที่ไม่ได้เจอกัน เป็นวัน เป็นสัปดาห์ เป็นเดือน และบางครั้งก็เป็นปี แต่ความผูกพันนั้นยังเหมือนเดิม